โอเคครับนี่ครับทีนี้เราก็มาดูนะครับแบบฝึกหัดใน reading comprehension นะครับอ่าจากที่เราอ่านเรื่องเมื่อกี้ไปนะครับ preparing for the cave of crystal นะครับการเตรียมพร้อมนะครับที่จะไปถ้ำคริสตัลมันต้องเตรียมอะไรบ้างหนึ่ง สอง สามนะครับโอเคเรามาดูนะครับอ๋อลืมเฉลยไปนะครับอ่านี่นะครับอ่าอันไหนร้อนกว่ากันระหว่างนะครับถ้ำคริสตัลกับทะเลทรายซาฮาราคำตอบคืออะไรครับ นี่อยู่ตรงบรรทัดนี้นะครับนี่อุณหภูมิมันเท่าไหร่นะนะครับ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสใช่ไหมครับ เกือบจะร้อนเท่ากับวันที่ร้อนที่สุดในซาฮาราเกือบจะร้อนเท่ากับ เกือบจะร้อนเท่ากับเท่าไหมไม่เท่านะครับเท่าซาฮารา Desert นะครับอ่าโอเค ทีนี้เรามาดู reading comprehension นะครับจากที่เราเราได้ดูได้ฟังได้อ่านไปพร้อมกับคุณครูแล้วนะครับ เรามาดูนะครับอันแรกนะครับอันแรกอ่าสาระสำคัญเลยนะครับคำถามที่เป็นสาระสำคัญ Which of these is possible title for this passage? นะในสามข้อนี้อันไหนที่พอจะเป็นเป็นชื่อเรื่องได้ของของบทความนี้นะครับ Like a children dream how the crystal cave was made, who found the crystal cave? อันไหนอันไหนได้ครับเลือกตอบในใจนะครับให้เราตอบ โอเคคำตอบคืออ่านะคำตอบคือนี่นะครับอยู่ในบรรทัดที่หนึ่งสองนะครับนะโอเคต่อไปนะครับ inference คือการอนุมานการคาดการณ์การคาดเดานะครับ When the passage from the passage we can infer that the cave อะไรครับจากบทความเนี่ยเราสามารถที่จะอนุมานได้ว่านะครับ จุดจุดจุดทำอะไรครับ Many tourists go tourists go into ใช่ไหม No one live in ไม่มีใครอาศัยอยู่ในนั้น Anyone live in มีสัตว์อาศัยอยู่ที่นั้นอยู่ในนั้นเปิดได้ว่ายังไงครับ อันนี้ไม่เฉลยนะครับกลับไปดูในบรรทัดที่สามสี่หรือสิบสาม สิบสี่นะครับโอเคนะครับต่อไปอ๋อเฉลยให้แล้วเท่าทีเท่าที ต่อไปนะครับ ต่อไปในบรรทัดที่ สิบห้า นะครับคำว่า difficulty มีความหมายว่าความยากของการเข้าไปข้าง go inside go inside หรือ traveling to การเดินทางเที่ยว หรือ discovering นะครับคือความยากของการเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ โอเคบรรทัดที่หกถึงสิบห้าเนาะข้อสุดท้ายนะครับ sequence ก็คือการลำดับ การลำดับนะ Which of the following do explorer put on last นะครับอันไหนในสามตัวนี้ที่นักสำรวจจะต้องที่นักสำรวจใส่เป็นสิ่งสุดท้าย Wet caving suit หรือ gum gums นะครับ อะไรครับนะอันนี้ก็ไม่เฉลยนะครับให้ครับ ลองทำเองนะลองทำเองเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้ห้อยไว้ให้นะครับ ต่อไปนะครับ B strategy identifying true false or not given ตอบนะครับว่าจริงเท็จหรือว่าไม่ได้ให้ข้อมูลไว้นะครับ จากหกข้อนี้นะครับหกข้อนี้โอเคเรามาดูข้อแรกนะครับ The crystal needed heat to grow. คริสตัลต้องการความร้อนเพื่อ เพื่อแบบจะได้เติบโตใช่ไหม True or false or not given จากที่เราอ่านมาการความร้อนแล้วก็เปียกใช่ไหมครับ True. The air in the cave is difficult to breathe. อากาศในถ้ำนี่ยากต่อการหายใจ ใช่ไหมเขาพูดถึงไหมครับ เขาพูดถึงแต่ความร้อนเนาะมันก็หายใจได้อยู่นะครับไม่ได้ให้ข้อมูลมานะครับ อืม ต่อไป With special clothes people can stay in the cave for day. ด้วยที่เราใส่ชุดที่พูดมาเนี่ยนะครับ คนสามารถที่อาศัยอยู่ในถ้ำนั้นเป็นวันได้ โอ้โหใช่ไหมนะครับยี่สิบนาทีก็โหแล้วนะ ใช่ไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ อ้าวทำไมไปเฉลยตัวนี้ ไม่เฉลยนะไม่เฉลยนะครับนะไม่เฉลย โอเคนะครับข้อสามเป็นไม่เฉลยเนาะนะครับ The ice pack are orange. The ice pack ก็คือตัวเนี้ยแผ่นน้ำแข็งเนี่ยที่ใส่ตัวนี้เป็นสีส้มใช่หรือไม่นะครับเฉลยไปแล้วเมื่อกี้จะเป็นสีส้มก็ได้เนาะอืมหรือหรือนะครับหรือให้ข้อมูลมานะแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่สีส้มสีส้มมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าตัวไหนนะ เรียกอืมไอตัวเนี้ยจะเสื้อกั๊กนะครับเสื้อกั๊ก โอเค ข้อห้า It's very dry inside cave. Dry ไหม Not dry นะ wet and hot ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตอบข้อสุดท้ายนะครับไม่เฉลยให้นะเราคิดตัดเฉลยไปแล้ว แต่ว่าไม่มีขึ้นให้นะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ only only two only two explore explorers can visit the cave at one time นะครับมีเพียงสองนักสำรวจเท่านั้นที่สามารถที่จะเข้าไปถ้ำภายในถ้ำได้เพียงครั้งนะครับไม่ได้ให้ข้อมูลมานะครับอันนี้อ่าอันนี้เป็นถ้ำนะครับถ้ำคริสตัลนะครับที่มี ที่มีคริสตัลขนาดใหญ่ถึง ร้อยเจ็ดสิบ อันนะครับร้อยเจ็ดสิบโอ้เยอะนะครับน่าสนใจน่าสนใจนะครับได้มาสักชิ้นหนึ่ง น่าจะรวยเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปอ่าแล้วทีนี้เรามาดูนะครับอ่า vocabulary บ้างที่เราที่เราอ่าเรียนไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เราเดาไปตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับทีนี้เรามาใช้กับบริบทอื่นบ้างนะครับ โอเคเรามาดูข้อแรกนะครับ What is something you have to prepare for? บางอย่างที่คุณต้องเตรียมก่อนคืออะไรคือคำตอบมันหลากหลายเนาะนะครับคือหลากหลายนะเช่นอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะเช่นอ่า exam ก็ได้นะครับ exam traveling อ่า traveling การเดินทาง exam การสอบอะไรแบบนี้นะครับโอเคเข้าใจพวกเรานะได้หมดเลยนะครับ What are you wearing now? What are you wearing now? ก็ shirt uh, watch ring อ่า eyeglasses อะไรเยอะแยะมากมายนะครับอ่า jean ก็ได้นะครับ jean ก็ได้ What are the weather conditions today? What are the weather conditions? สภาพอากาศเป็นยังไง It's a sunny day. It's a very cold ก็ว่าไปนะครับ rainy ก็ได้นะครับข้อสี่ What are some jobs you need to wear protection for? งานมีบางงานงานที่คุณต้องใส่อุปกรณ์ป้องกัน เช่นอะไรครับงานก่อสร้างใช่ไหมนะครับใช้งานอะไรแบบนี้นะ firefighting ก็ได้นะครับการผจญเพลิงอะไรนี้ก็ก็ก็ควรใส่ใช่ไหมครับ ข้อห้า What can visitor do in your country? ครับแขกนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะผู้มาเยี่ยมเยือน สามารถทำอะไรได้ในประเทศของคุณหลายอย่างเลยนะครับ หลายอย่างเลย Visit museum อ่า museum museum ไปแล้ว visit temple เอ่ออะไรอีกเยอะแยะมากมายครับที่ไป visit market ใช่ไหมครับ flow market ตลาดนัดเยอะแยะมากมายครับหก What is across from your house? What is across from your house? อะไรที่คาดข้ามผ่านนะจากบ้านของคุณอะไรอ่ะนะครับ อาจจะหมายถึงเอ่อสวนสาธารณะ cross นะครับสวนสาธารณะก็ได้นะครับ across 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 ดูเช็คก่อนนะครับ across นะข้ามใช่ไหมครับเนี่ยข้ามหรือพาด ตรงข้ามก็ได้หรือผ่านก็ได้ใช่ไหมครับ across โอเคอาจจะเป็น temple ก็ได้นะ school ก็ได้นะ cross ข้ามผ่านนะครับเจ็ด What is the hottest temperature in your city in summer? อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดในประเทศของคุณ ใน summer เท่าไหร่ ของเราน่าจะ it's about forty-three or forty-two degrees Celsius นะครับนี่ของเขาสี่สิบนะครับ What don't you have enough of right now? What don't you have enough right now? คุณมีอะไรที่ไม่พอในตอนนี้ <laughs> Money ใช่ไหม Money Money นะอะไรคุณนึกถึง money นะแน่เห็นไหมครับ money time ได้หมดเลยนะได้หมดเลยอ่าอันนี้ vocabulary เราสามารถที่จะใช้ในคำถามบริบทอื่นๆได้นะครับ โอเค the last one grammar นะครับการใช้ as though as though is mean เอ่อราวกับราวกับเช่นนะครับ Standing in the cave of Crystals is as though you are standing in an oven. การยืนอยู่ในถ้ำคริสตัลนะครับราวกับยืนอยู่ในเตาอบ ราวเตาอบ Dot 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 is as though you are you are standing inside star. ราวกับว่ายืนอยู่ในดวงดาวนะครับทีนี้ลองลองให้พวกเราได้ลองทำดูนะครับคำตอบมันมีหลากหลายเนาะหลากหลาย เช่นนะ He talked to people as though he his prime minister, right? อ่าราวกับเขาเป็นนายกอะไรแบบนี้นะได้เลยนะ The car looks as The car look as a รถนะครับ ดูเหมือน ดูราวกับอะไรดีอะ like a plane ได้ไหม <laughs> like a like a astro plane like กับเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยอะไรหลายอย่างหลายอย่างโอเค it seem ดูเหมือนนะครับ ดูเหมือนมันดูเหมือนอะไรครับ is อันนี้ลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับให้ลองเติมเองนะครับ อันนี้ grammar astro astro นะครับพวกเราก็ลองลองหาตัวอย่างมานะครับ astro เช่นพวกเรานะครับ astro นะ astro astro they are not as soft as to my dear said true โอ้เยอะมากมายเลยนะครับ She swept at last tree as though he was a flying. It looked as though it might rain at any minute. มันดูเหมือนราวกับว่ามันอาจจะฝนตกนะในกี่นาทีนี้นะครับโอ้เยอะมากมายนะครับอ่าโอเค อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวให้ยังไงให้พวกเราได้ ลองดูแล้วก็ทบทวนนะเดี๋ยวจะมีฝึกหัดตัวนี้แหละ ให้ทำอีกรอบหนึ่งนะครับส่งให้ในลิงก์นะครับ โอเค ขอให้เราได้ทบทวนบ่อยๆ ฟังบ่อยๆนะครับ ก็จะเก่งเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย see you.